สวัสดีจ้า
สวัสดี คุณอยู่ใน
คุณอยู่ในช่อง โฮ
โฮ เมื่อกี้เหมือนมีคนไม่พร้อมเช็ดแว่นอยู่
ใช่คุณอยู่ในช่อง โฮ โอเคพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วมากๆที่จะดู MV นี้ตื่นเต้นมากๆ
แบบสั้นๆละกันวันนี้ก็คือมาทำ React เพลงที่ รอคอยได้ยินข่าวมานาน
รอคอยนับวันรอมานานมากเพราะว่าก็คือยังไงโซโล่ของเยหนูโรเซ่โรซ่าปลา
ใช่
ใช่
กระป๋องปลากระป๋องไง
<laughs> ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วคือวันนี้เพิ่งปล่อยมาเลยแล้ว
อืม
อย่าใครพูด
ตื่นเต้นมากอยากดูแล้ว
โอเคขอดู
ขอดูกันเลยเพราะอยากดูมาก
อืมอยากดูแล้ว
ไปค่ะ
On the Ground นะทุกคน
จรวดจรวด
เพลง On the Ground นะเขาบอก production แพงที่สุดเท่าที่ YG เคยทำมา
เผารถโอ้
ใครเผา
ยเผาแรงมาก
ฉันนั่งไม่ได้นะแบบเนี้ย
ไม่ได้อุ้ยอะไรอ่ะ
โคมไฟตก
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic.
สวยจัง
Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night,
อีจอ
โอ้โห
I work my
โอ้
อืม
whole life just to get right, just to be
ชุดนี้ก็สวย
อยากนอนหนุนต้น
like.
แขน
Look at me, I'm never coming down.
อุ้ยปังมากเลยอ่ะ
I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on
เซต ฉากใหม่หมดเลยปะเนี่ย
สวยมาก
the ground.
ขนลุก
ปังปัง
ปังไม่ไหวแม่ระเบิดไปเลยมา
โอ้
เลิศมากอ่ะ
นี่เราสวยทุกชุด
อินเตอร์มากเลยอ่ะ
เออเสียงเสริม
เนาะ
สไตล์เพลงอินเตอร์มาก
ว้า
My world's been hectic, seems electric, but I've been waking up
สวยชิบหาย
ชุดนี้ก็สวยเออ
เออ
อยากเกิดมาในร่างนี้กับเขาสักครั้งในชีวิต
Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night,
นี่ไง every day
เพลงแบบ
I work my whole
ชุดนี้ก็ดี
ชวนไปดูหนังไง
Monster Inc สาว
เออ
เชี่ยสวยมาก
โอ
โอ้
้
หมวกอ่ะ
ปังว่ะ
เพลงอินเตอร์มากๆมากๆมากๆ
โอ้ดูดิโอ้
อือหือ
เชื่อแล้วว่าทุ่มทุนสร้างจริง
เออ ถึงกับเผารถเผาบ้านเผาเมืองอ่ะ ดีว่ะ
อือหืออือหือ
เธอว่าไฟ CG ไหมปกติ YG จะเขาจะไม่ใช้ CG นะ
หรอ
I'm way up in the clouds, and they say I made it now, but I figured it out.
อยากเกิดมาในร่างนี้
Everything I need is on the
จริง
คือเขาแบบสวยก็ได้น่ารักก็ได้อ่ะ
ground. Just
เออ
ๆได้หมดเลย
คือมันได้แบบทุกลุคเลยอ่ะ
อุ้ยถนัดซ้ายเหรอโรเซ่
But I figured it out. Everything I need is on everything.
ดูดิดูดิ
อือหือ
หืมเสียงอะแม่แม่คุณ
โอ
โอ
เฮ้ย
้
้ย
แม่ลอยแล้ว
ทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนแม่พิมพ์ริพายไหม
<laughs>
แม่พิมพ์ริพาย
แม่สาวดาวนี่
เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้ my gosh
อือหือ
ลุคแต่ละลุคไม่มีข้อสงสัยเลย สวยลงตัว
Everything I need is on the ground.
อืม มันเหมือนมันเพลงมันจบเร็วอ่ะ
เออ
มันเหมือนมันรู้สึกว่าแบบกำลังแบบ
มองว่ามันกำลังเพลิดเพลินกับภาพที่สวยงามเพราะว่า
เออ
เปลี่ยนชุดประมาณ10ฉากประมาณ100
เอางี้ขออย่าหาว่าอย่างนี้ขอดูอีกรอบได้ไหม
เอาสิแม่
เออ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 
ขอดูอีกรอบได้ไหมฉันสามารถดูได้25รอบในหนึ่งวัน
เพลินมากอ่ะ
ขอดูอีกรอบได้ไหม
เพลงก็อินเตอร์ไปเลยอ่ะ
เออแบบทำนองอะไรอย่างเงี้ยอินเตอร์แบบหลุดจาก
ตัวทำนองอ่ะ
YG ไปประมาณนึงเลยอะ
อุ้ย
อุ้ยทะเบียนรถเหรอ
ทะเบียนรถเป็นโร
โร
เอาไปซื้อหวย
เซ่ด้วยอ่ะ
เซ่
ไหม
ซื้อยังไงอ่ะเขาจะหมุนเลขยังไงออกมาให้เป็นโร เซ่
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic. Every day, every
อันนี้ชุดที่หนึ่งอ่ะ
ชุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่ง
night, I've been thinking back on you and I.
เป็นแบบ สาวเหงาแบบรอช่างแต่ง
Every
สีชมพู
หน้า
day, every night,
สีชมพู
เนี่ยดูดิ
อันนี้ชุดสองชุดดูหนัง
ชุดดูหนัง
ชุดนี้เป็นชุดแบบ
ชุดดูหนังแต่ว่าเป็นสีดำนะข้างในเป็นสีดำ
มีการชนแบบว่าโควิดไงเขาต้องห่างกับคน1 เมตรไงเขาเลยทำบั้งขึ้นมาเลย
อ๋อเหรอ
มีชุดที่สามแล้ว
อุ้ยฉันชอบอันนี้อ่ะ
เออชุดนี้แบบเซ็กซี่แบบเบา
เวลาแบบมีไฟอยู่ข้างหลังแล้วมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ชุดที่สี่ปะ
ๆผิว ผิวไม่มีตำหนิเลยอ่ะแม่คุณไม่เคยมีแผลเป็นในชีวิตเลยเหรอ
ดูดิ ฉันชอบฉากนี้มาก
เออชอบแบบฉาก
จริง
วิ่งสู้ฟัด
วิ่งอ่ะ
วิ่งสู้ฟัดอันนี้วิ่งสู้ไฟค่ะ
วิ่งแล้วข้างหลังมันจังหวะมันดีมากไฟเฟยอ่ะ
ดีมาก แต่ไฟเหมือนจะจริงอยู่นะ
จริงก็คือตอนนี้ผมแม่ข้างหลังหายแหว่งมาแล้วนะไฟไหม้
<laughs> ดูดิ
เหมือนสภาพเหมือนเราวิ่งหนีประทัดเหมือนกันนะช่วงตรุษจีนอ่ะอีข้างบ้านจุดประทัดอ่ะ
ชุดนี้ก็สวยอ่ะ
ชุดนี้สวย
หน้าไม่มีรูขุมขนไม่มีสิวเลยอ่ะ
I've been thinking back on you and I. Every day, every
อันนี้แบบเมาเหมือนเราเมาขึ้นแบบสีลมนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
แต่เราจะไม่อย่างนี้นะเราจะอย่างนี้
ดูชุดธรรมดาของเขาดิมันไม่ธรรมดาเลยอ่ะเวลาอยู่ในตัว
ถ้าเราแต่งอย่างเงี้ยเราคือแบบคนแบบ
ไอ้ข้างหลังอะที่เป็นชุดสีขาวที่เป็นดอกกุหลาบอะก็คือเป็นเขาเหรอ
เหมือนเป็นนางเออเออเออ
เป็นเขาเป็นเขา โรเซ่ไง
อืมอืมอืม
แต่ชุดสีขาวเมื่อกี้เหมือนเจนนี่เอเจนนี่เลย ปัง
อื้อหือ นี่ฉันชอบเนี้ยฉันชอบที่เขาเล่นชิงช้าเนี่ย
เชิดใครจะระเบิดก็ระเบิดไปฉันจะ
แล้วมันก็มี
ฉันจะเล่นชิงช้า
ไกวชิงช้า
rooftop อ่ะอันนั้นน่าสวย
ที่นางมองเงยขึ้นมาเหรอเนี่ยเหรอ
เออเนี่ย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 ดูดิแล้วมีไฟอยู่ข้างล่างอ่ะ
หล่อนถ้าเรามองเงยใส่กล้องแบบนี้เราตายนะตาเราลอยไปเลยนะ
ตายหรอก คอหักค่ะ
I'm way up in the clouds, and they say I made it now,
เพลงอินเตอร์มากเลยอ่ะใครทำให้อ่ะ
อินเตอร์มากเลยอ่ะนะนี่แหละ YG แหละเขาเก่งไงเขาทำได้หลายแบบ
Just drove by your house, so far from you now, but I figured it out. Everything I need is on.
แบบ
Everything I need
ฉันชอบฉากนี้มากมาก
เธอดูขา
ดาวนี่ดาวนี่
ดูเรียวขา
เป็นแบบโฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
ดาวนี่หนึ่ง มาถ่ายที่นี่นะ
โอ้ยดีมากค่ะ
พืชส่วนโลก
คือสวนโลกเชียงราย
Everything I need is on the
ดูชุดดิชุดดีอ่ะ
On the ground
ถ้าเราแต่ง
อุ๊ย
อุ้ยมีต่อ หนาว
หนาว
เป็นหนาวเหน็บในกองเพลิงเหรอ
แต่ข้างหน้าข้างหลังมันร้อนนะ
อ๋อก็คือประเด็นคือก็แค่หนาวนะหนาวก็เลยหาจุดไฟเผาแต่
จุดไฟ
โอเค
เผารถเลยเลิศ
ผิงไฟผิงไฟ
เป็นการ comeback ไม่เรียกว่าเป็นโซโล่
เป็นไม่ใช่เป็นโซโล่
อืม
ที่ปังปุริเย่ปังปุริเย
ไร้ข้อที่เขาเรียกว่านะไม่มี
ไรข้อติ
ลายข้อติเตียน
ที่ติ
เออ
ไม่มีข้อติไม่สงสัยอะไร
เออ อืม
สมกับการรอคอยเพราะ
เลย
อืม
ว่า ตัว production ที่เธอเหมือนรู้ข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วเขาจริงใช้งบเยอะมาก
เหมือนข่าวลือว่าเป็น production ที่ใช้เงินเยอะที่สุด
ใน JYP
เท่าที่ YG
อ้าวไม่ใช่
เคยทำเธอพูดใครผิดเธอตีปากเลยนะ
JYP ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ YG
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 เออ
แบบแต่ก็ดูทรงก็เยอะจริงเพราะว่ามีกี่เซตอะแล้วเซตจริงหมดเลย
อืม
แล้วรถน่ะรถเราไประเบิดไปกี่คันกี่ take
การลำดับการถ่ายทำต้องดีมากเพราะว่าจะเผารถก่อนเข้าไปนั่งไม่ได้
ต้องดีมากเพราะว่า กูจะเผาบ่อยๆไม่ได้
มีไฟหลังไฟหน้าไฟพื้นไฟอะไรใด
มีไฟหลังไฟหน้า แล้วก็ตัวเพลงอ่ะ
ๆอืม
ฉันก็ยังยืนยันว่ามัน
อินเตอร์เนาะ
อินเตอร์ชุดเสื้อผ้าหน้าผมคือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะแต่เอาอยู่
อืม
เอาอยู่ทั้งหมด
เอาอยู่หมดเลยเรา
ปังมากเลยอ่ะคุณแม่
ชุดสวยหมดเลยอะ
เนี่ยเขาปล่อย
ทำไงดีอะอยากฟัง
ทำไง
teaser มา
มากเลยอะ
ดีอะ
2 วัน12 ล้านใช่ไหมแต่ตอนนี้อันนี้เท่าไหร่แล้วแม่
ทำไงดีอะ จริงๆมันนางจะมีอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงก่อนซึ่งเพลงเนี้ยถูกปล่อยไปในคอนเสิร์ต
อืม
Blackpink ไปแล้วแล้วเขาปล่อย
อืม
MV มาครึ่งหนึ่งในคอนเสิร์ตแต่ว่า <coughs> เขายังไม่โพสต์ซึ่งก็อาจจะตามมาเร็วๆนี้ซึ่งจริงๆอ่ะเธอพวกเธอเคยฟังยัง
อืมอย่างฉันยังไม่ได้ฟัง
น่าจะอย่าง
ฉันน่ะอยากให้พวกเธอฟังมากแต่ฉันกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์แต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังจะเปิดให้ฟังได้ถ้าติดลิขสิทธิ์ฉันจะตัดพันนั้นทิ้ง
ฉันไม่ได้ดู คอนเสิร์ต โอเค
อืม
แต่ว่ามัน เสียงมันดีมากมันดีมากแล้ว
อืม
ชิโรเซ่เหรอ
แต่นางเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมนร้องปะในวงอ่ะ
ชิโร่ใช่ เป็นใช่เป็นเมนร้อง
อืม
แล้วเป็น เหมือนเป็นคนที่น่าเฉี่ยวแบบ
น่าสวยแบบ
หมายถึงว่าอยากแต่งหวานก็หวานอยากเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวสีผมก็คือแซ่บ
สวยได้หวานได้ อืม
นางคืออารมณ์ประมาณถ้าเทียบกับทวิตประมาณ feel แบบปักบอม
อืม
เป็นตัวแบบ
เธอชอบนี่เธอ
เธอก็ยังคงเออ
เอ้าจริงๆมันคือแบบมันคือตำแหน่งคล้ายๆกันที่ไปแบบเป็น main เสียงเป็นเพราะตอนปักบอมอยู่ก็บอมก็เป็น
ชอบปากบอม อ่าเป็นรอง อืมอืม
ใช่เพราะว่า
main เสียงไง
อืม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 
เกาหลีเขาก็จะมีแบบว่าใครใครร้องร้องหนักเต้นหนักใครเป็นแบบ
เขาจะมี
อืมอืมอืม
ว่าภาพลักษณ์ของวงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าง YG เขาก็จะแบ่งกันชัดเลยมันถึงไม่ค่อยมีปัญหาว่าแบบคนนี้ไม่ได้ซีนไงอย่างลิซ่านางได้ร้องน้อยก็จริงแต่
อืม เต้นไปเลย
แต่ว่าได้เต้นเยอะ
ว่านางคือ main เต้นไง
เออ
อืม
เต้นหรือใน MV นาง
ก็ดีนะมันก็มัน
ก็ฟาดของนางไปก็คือใครเก่งแบบไหนก็ดึง
เก่งอะไรก็ทำอะไรนั้น
เออ
ไอ้แบบนั้นออกมาแล้วคนมันจะได้แบบรักอย่างเจนนี่ก็แรปก็แรป
อืม
ถั่วเฉลี่ยกัน
อืม
ถั่วเฉลี่ย
ให้มันแบบว่าเด่นทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าโซโล่เป็นคนที่เท่าไหร่ไหม
โซโล่ คนที่สองคนแรกเป็นเจนนี่
คนที่สอง อือหือ
คนต่อไปอ่ะแววว่าจะเป็นลิซ่า
อื
ก็รอคอยเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ลิซ่าก็คือมีดราม่า
ม ทำไมอ่ะ
แม่จีนหนักมากก็คือแบบเหมือนแม่จีนเขาก็ออกมาดราม่าประมาณว่าแบบเรียกร้องให้ค่ายอ่ะดูแลลิซ่าให้ดีกว่านี้
อืมอืม อ่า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 
หมายถึงว่าพวก
อืม
production หรือพวกอะไรที่แบบลิซ่าไปทำงานกับจีนอะไรเงี้ยก็คือ production มันจะออกมาทาง
อืม
YG แต่ YG เหมือนแบบคุณภาพ
อืม
เขาว่ากันว่านะเขาว่ากันว่านะว่า
ในความคิดอ่าความคิดของแม่จีน
production ที่ YG ทำให้ลิซ่าเหมือนทำแบบไม่ตั้งใจเท่ากับทำให้ member คนอื่น
อืม
เบาสุด
อ่ะอีน่ะโฆษณามือถืออะ ของ vivo มั้ง
อืม
มือมือลิซ่าอย่างนี้ใช่ไหมมือถือ die-cut ทับมืออย่างนี้ไปเลยอะ
อืมอืมอืม
คือไม่เห็นนิ้วเลย
ไม่เห็นอยู่อันนี้มันเลยเป็นแบบจุดจุดแบบแตกหักที่แบบแม่จีนแล้วตอนนี้ก็คือหุ้น YG ก็คือกำลังตกอยู่อะพวกแบบสาวลิซ่าของเราก็
อ๋อเหมือนแบบว่าไม่ detail ให้ลิซ่าเลย อื ม
อืม
คือมีอิทธิพลเหมือนกันก็
อืม
แต่ก็นะเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเราก็คิดว่าเขาดูแลศิลปินทุกคนดีหมดหมดแหละแต่ว่าแบบ
เออ
ชิ้นงานแต่ละชิ้นน่ะมันก็เออมันหลุดคุณภาพแล้วก็ต้องไปหากันอะไรเงี้ยซึ่งแต่เราอ่ะไม่อยากให้มีดราม่าเยอะนะแบบหมายถึงว่าเราไม่อยากให้ใครแบบดราม่ากับค่ายเยอะแบบนี้เพราะว่าเราแค่กลัวผลกระทบมันจะมาถึง
อืม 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 ศิลปิน
ศิลปินน่ะ
เฮ้ยเขาตั้งใจไง
เขาต้องรู้อยู่แล้ว
ใช่
ตั้งใจเออ
เขารู้อยู่แล้วเออ
เออเขาอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรกันขนาดแต่ว่าก็นั่นแหละก็ถ้า
อืมอืมอืม อยากให้แบบให้กำลังใจเขาอะเนาะ
เรียกร้องแล้วมันแล้ว
เออ
อืม
ผลงานของเด็กๆหรือของอะไรมันแบบดีขึ้นก็ได้ก็ดีมันก็เป็นผลพลอยได้ไปแต่ว่าถ้าไม่นั่นก็คือมันคือวงเดียวกันน่ะ
อืม
อืมอืม
เขาฉันว่าเขาทีทุกคนเท่ากันเพราะว่ามันคือวงเขาอยู่
อืม
อืมอืม
กันมาเป็นสิบสิบปี
ใช่
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูผลงานใดๆแล้วก็โซโล่ของคนถัดๆไปแต่ถ้าสำหรับเพลงเนี้ย
ใช่ ปัง
ฉันให้เต็ม
ฉันแบบไม่มีอะไร
ชอบอ่ะแม
ไม่มีอะไรต้องหัก
หัก่เลยอ่ะ
เนี่ย
สิบไปเลยสิบไปเลย
อย่างที่มาตาบอกว่าเหมือนดูคือ MV นี้ก็คือขายตัวนางเลยคือดูอยู่เรื่อยๆแล้วก็
อืม
ขายตัวเหรอ
จบ
จบ
เธอขายตัวเหรอ
แล้วเออ
ฮะ
ฉันก็ขายตัวนะ
อ่ะเขาเป็นการขายตัว present แต่ว่าเธอ
ขายตัวตลก
โอเค
เป็นแบบ
อุ้ย
มันมีใครซื้ออ่ะแม่
อุ้ย
ไม่มีพ่อค้าตั้งแต่ตลาดนะขายหมูไง
อืม
เฮ้ย
หมูสามชั้น
เสียดายเสียดายแต่ว่าเพลงก่อนน่าจะมาเร็วๆนี้
อืม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอดู MV เต็มๆเลยกว่า
เออเออเดี๋ยว
อืม
ถ้าปล่อยมาเดี๋ยวก็จะมาทำอีกรอบแต่ว่าวันนี้เป็น
มาแบบโบม
On the Ground ไปก่อน
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะอีอ่องนะคะก็คือจะนั่งฟังไปจนหมดวัน
จนหมดวันจนเลิกงานเดี๋ยว
ค่ะ 326รอบ
ใช่
จริงนี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววิวอ่ะปล่อยมาแป๊บเดียวแบบ
นี่เพิ่งออนเท่าไหร่
นี่นี่นี่
400,000 500,000 600,000 700,000 800,000
คิดว่าถ้า refresh รอบหนึ่งน่าจะใกล้ลานแล้วล่ะ
น่าจะใกล้แล้วแหละเดี๋ยวก็ขึ้นเทรนด์แน่นอน
เขาไว้ใจได้อยู่แล้ว
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะของน้องโรเซ่คือรักมากจริงๆชอบ
ดีอ่ะดีมาก
ชาติหน้าฉันใดฉันอยากไปไหว้พระ ขอให้หนูเกิดมามีรูปร่างหน้าตาเหมือนโรเซ่
แต่ว่าวันนี้นะคะน้องจะสามารถหุ่นแบบเพรียวกระชับได้เพราะพี่มีตัวช่วยเลย
เพราะ อะไรคะ
อ่ะเอ้ยทำไมมีลูกค้าเหรอ
ไม่มีโอคอฟฟี่
เป็นโอคอฟฟี่นะคะเมนูนี้อร่อยมากนะคะยูสุ
โอเค
sparkling นะคะใคร
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
อย่างนี้ได้เลย
ที่มาที่ร้านนะคะอันนี้น้องอ่องกินแทบจะทุกวันเลยนะคะถ้าวันไหนน้องอ่องมีตังค์น้องอ่องก็จะซื้อมาคุณผู้ชมอันนี้ trick ดีมากถ้าแม่คงไม่เห็นหรอกยูสุ
เฮ้ย
sparkling เป็นเมนูที่แบบข้างล่างเป็นแบบส้มยูสุเหนียวเหนียวแล้วมันใส่โซดาใช่ไหมที่ฉันชอบกินเมนูนี้เพราะอะไรไหมเวลาเราดูดโซดาไปหมดรอบนึงแล้วอะเราไปซื้อโซดาเซเว่นมาเท แล้วคน
หัวเชื้อยังอยู่เพราะเข้มข้นมาก
หัวเชื้อยังอยู่มันได้อีกประมาณ3รอบคุณผู้ชมรอบที่ 3จะจืดหน่อยแต่ว่ามันยังมีรสอยู่
แม่ แม่จะมาตีไหม
มึงอันเนี้ยจะแม่จะมาตีเรา
อืม
แต่ว่าอร่อยไงมีเงินอร่อยจริงนะคะฝากไว้ด้วยนะคะทั้งโอคอฟฟี่ช่องโฮโรเซ่แล้วก็ช่องนางแม่ป่าแล้วก็ทุกคน
น้องมาตานะคะแล้ว
ค่ะ
น้องมาตานะคะที่เขาจะโผล่มาทุกคลิปที่เป็นแบ็คพิงนะคะ
ก็น้องอ่องนะคะ น้องมาตาอาเมื่อกี้พูด
เราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องไปเลย
ไม่รู้เรื่องไปเลยนะคะแต่ว่า
อืม
ฉันก็จะทำแบ็คพิงอีกตลอดไปจนกว่าวงนี้เขาจะ หายกันไปนะคะ
เขาต้องไม่หาย
ต้องไม่หายเดี๋ยวเขาก็ต้องมีวันนึงที่เขาหายแต่ว่า เราอาจจะหายก่อนเขา
<laughs> ดูว่าใครจะหายก่อนกัน
แต่ เราอาจจะเสียชีวิตก่อนเขา ก็ไปแล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
happy สวัสดีมากมายค่ะเดี๋ยวน้องโรซ่าโรซี่แล้วก็โรแบ็ก
โรแบ็ก
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลสอะ
กระป๋องโรซ่า
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลสคือดู
กระป๋อง
TikTok ทั้งวันแล้วก็แบบ
จริง
<laughs> ติ๊กใช่ใช่ใช่
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลสอะ
ใช่ กระป๋องโรซ่าปลากระป๋องเดี๋ยวเพลงต่อไปที่จะ
ปากกระป๋อง
comeback เพลงนี้ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า
ปลากระป๋องปลากระ
เอ๊ะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรเซ่
เอ๊ะ
ไปแล้วค่ะแม่